ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็มาแนะนำในส่วนของเว็บไซต์หาเงินฟรีนะครับที่ทุกคนจะต้องไปทำนะครับเพราะว่าเว็บนี้มันไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับเล่นได้ทั้งมือถือ
Okay.
iOS Android แล้วก็บนคอมพิวเตอร์เลยนะครับเว็บนี้มีชื่อว่า Survey Time นะครับหลายคนเนี่ย จะทำเว็บนี้กันนะครับเพราะว่ามันได้เงินง่ายมากแล้วก็ได้ทันทีเมื่อเราทำเสร็จนะครับ Survey Time นะครับผมทำงานเกี่ยวกับการ ตอบแบบสอบถามนะครับ รายได้ที่จะได้รับต่อแบบสอบถามเนี่ยมันก็โอเคนะครับผมไม่เยอะมากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ1แบบสอบถามนะครับผมมีรายได้อยู่ที่ 0.5 ดอลลาร์ถึง 1 ดอลลาร์เลยนะครับก็ประมาณ 15 บาทถึง 30 บาทนะครับแต่ละแบบสอบถามเนี่ยรายได้จะไม่เท่ากันนะครับบางแบบสอบถามจะได้ 1 ดอลลาร์บางแบบสอบถามจะได้ 0.5 ดอลลาร์นะครับ แบบสอบถามนะครับผมเขาจะแจ้งผ่านอีเมลของเรานะครับเราไปดูที่อีเมลของเราได้เลยนะครับแบบสอบถามเนี่ยเข้ามาบ่อยมากในแต่ละวันบางวันเนี่ยเข้ามา3ครั้ง4ครั้งหรือ5ครั้งเลยนะครับถ้าคุณทำผ่านคุณก็จะได้รับเงินถ้าทำไม่ผ่านก็ไม่ได้นะครับเราจะต้องใช้ความพยายามในการทำนิดนึงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับก็กดที่ตัว i ด้านบนนะครับผมได้สอนวิธีการสมัครไปแล้วส่วนลิ้งค์สมัครนะครับอยู่ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม ตรงนี้เนี่ยผมได้ทำแบบสอบถามค้างไว้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าทำไปอย่างไรแล้วก็จะได้รับเงินแบบไหนนะครับผมจะพยายามทำให้มันผ่านนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำสักครู่เลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะใช้เวลาในการทำประมาณ 30 ถึง 1 ชั่วโมงเลยนะครับ30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเลยนะบางแบบสอบถามเนี่ยมันนานมากนะครับเราต้องอ่านหัวข้อแล้วก็อ่านช้อยคำตอบดีๆนะครับเราอย่าตอบมั่วเด็ดขาดถ้าคุณไม่อ่านคุณไม่ดูเลยเนี่ยมันก็จะปลิวนะครับไม่ผ่านนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตอบก่อนนะครับ โอเคนะครับผมก็ได้ทำแบบสอบถามเสร็จแล้วนะครับมันขึ้นแบบนี้นะครับผมคุณได้ทำแบบสำรวจเสร็จสิ้นแล้วนะครับขอบคุณที่กรุณาสละเวลาตอบแบบสอบถามนี้นะครับผมคลิกส่งเพื่อเสร็จนะครับคลิกส่งไปเลยนะครับ รอดูสักครู่นะครับว่ามันจะให้เรา ถอนเงินเลยหรือเปล่านะครับเราต้องรอดูนะ โอเคนะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ยก็คือเราทำผ่านนะครับ เราทำผ่านแล้วเราก็จะได้รับเงินนะครับตรงนี้เนี่ยให้เราให้คะแนนของเว็บ Survey Time ด้วยนะครับให้เราให้อันนี้ไปเลยแล้วเราก็กดส่งนะครับ การชำระเงินนะครับผมมีทั้งหมด3ช่องทางให้เราเลือก1นะครับก็คือ Amazon 2 ก็คือ PayPal 3 ก็คือ Bitcoin นะครับโดยการถอนเข้ากระเป๋า Coinbase นะครับ ในส่วนของใครที่ถอนเงินครั้งแรกนะครับผมเขาจะให้เรากรอกอีเมล PayPal นะครับสำหรับใครที่เคยถอนแล้วเนี่ยแค่เราเลือก PayPal นะครับผม แล้วเราก็กดดำเนินการต่อนะครับ แค่นี้เองนะครับผม ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับการทำแบบสอบถาม1แบบสอบถามนะครับก็จะได้รับเงินทันทีนะครับเมื่อทางเว็บเนี่ยตรวจสอบเสร็จนะครับเขาก็จะทำการโอนเงินเข้ามาให้เราผ่าน PayPal นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการทำแบบสอบถามต่อเลยนะครับเราไม่มีแบบสำรวจมูลค่า1ดอลลาร์สำหรับคุณในขณะนี้คุณยินดีที่จะเข้าร่วมในแบบสำรวจที่ง่ายกว่าก็คือค่าตอบแทนก็คือ 0.5 ดอลลาร์หรือไม่นะครับถ้าคุณจะทำต่อเนี่ยเราก็กดคำว่าใช่แล้วก็เข้าไปทำต่อได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราได้ทำการถอนเงินออกไปนะครับหลังจากที่เราทำแบบสอบถามเสร็จเนี่ยเงินก็เข้ามาทันทีเลยนะครับเข้ามาเร็วมากนะครับให้เราเข้าไปดูที่อีเมลของเรานะครับจะมีอีเมลแจ้งเตือนเข้ามานะในส่วนของอีเมล PayPal นะครับนี่นะครับผมได้รับเงินอยู่ที่1ดอลลาร์นะครับจากการทำแบบสอบถาม Survey Time นะครับ นี่นะครับจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับมี @survey time นะครับนี่เลย นะครับจ่ายเงินไวมากนะครับหลังจากที่เราทำแบบสอบถามเสร็จนะครับเงินก็เข้าบัญชีของเราเลยนะครับ1ดอลลาร์นะครับผมเราไปดูที่ PayPal นะครับนี่เป็น PayPal ที่ผมใช้รับเงินนะครับ รายการล่าสุดก็คือรายการนี้นะครับผม1ดอลลาร์นะครับ นี่นะครับ1ดอลลาร์นะครับจากเว็บ Survey Time แน่นอนนะครับดูตรงนี้ จ่ายเงินจริงแล้วก็จ่ายเงินไวมากนะครับต่อ1แบบสอบถามนะครับถ้าเราทำเสร็จทำผ่านนะครับก็ได้รับเงินทันทีนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็รีบไปทำนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า1วันเนี่ยแบบสอบถามมันเข้ามาเยอะไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะค้นหาให้ดูเลยนะครับผมสำหรับ Survey Time นะ ทอมมี่นะครับ โอเคนะ นี่ครับจะค้นหาให้ดู นี่นะครับเป็นแบบสอบถามของ Survey Time นะครับที่จะเข้ามาในแต่ละวัน นะครับ วันหนึ่งเนี่ยเข้ามาเยอะมากนะครับ บางวันเนี่ยก็ 3-4 อันนะครับ มันก็เข้าตลอดนะ อันนี้เนี่ยเขาได้แจ้งเตือนว่าได้ชำระเงินให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยใครยังไม่ได้ทำรีบไปทำเลยนะ เว็บนี้ดีมากนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าใครชอบนะครับ การหารายได้เสริมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ